是以中国越南边民口岸3 个
แล้วก็เป็นการ มาร่วมงาน
2个口岸。
เพื่อ
边民互市贸易
ผูกสัมพันธ์ระหว่างกัน
实现是中国与越南地边线上口岸重要一
ซึ่งมีความต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2011
建市以来，全市外贸进出口总额有3 亿
ในด้านของการ พัฒนาความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรมการศึกษาและก็เรื่องของเศรษฐกิจ
出口总额有8 亿元，还有
และโดยที่จังหวัดมุกดาหารประเทศไทย
习近平同志在第9届中国东盟商务部
อยู่ใน ทำเลที่ตั้งที่
会暨2012 中国东盟自贸区论坛上，
สามารถจะเชื่อมโยงกับ เมืองฉงจั่ว
实践已经正在还将继续证明，
ได้ ไม่ไกลนัก และก็คิดว่าเมืองจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ย
中国和东盟既是团结友好、相互信任的好
เป็น ประเทศที่มีการพัฒนาทางการค้า
邻，又是优势互补、合作共赢的好伙伴。
และเศรษฐกิจ ที่ค่อนข้างจะเติบโตอย่างรวดเร็วและก็กว้างขวาง
建议更大力度提升自贸区建设水平，更大力度深化双向投资合作。
ประเทศอาเซียน รวมทั้งประเทศไทยและจังหวัดมุกดาหาร ก็จะต้อง ประสานงานและก็มีความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจและการค้า กับทุกประเทศโดยเฉพาะประเทศจีน เมืองฉงจั่ว และประเทศในอาเซียน และก็ทำเลที่ตั้งของ ประเทศไทยในส่วนของจังหวัดมุกดาหารที่จะมายังฉงจั่ว ถ้าดูตามแผนที่แล้วเนี่ยไม่ไกล ถ้าสามารถผ่านมา ทางด้านประเทศลาวและเวียดนาม แล้วมาผ่านด่านขุนเสียน เข้ามายังฉงจั่วยิ่งจะสั้น การขนถ่ายสินค้าและการคมนาคม